แม่นโอ้
ที่ปากว่าบ่ทอตาเห็นอยู่บ่อยู่กับไปก็แล้วว่าไปเบิ่งวัดเพิ่นก็ได้ว่ามันจังบ่เสียเที่ยวกัน
เมื่อกี้ไปวัดภูพร้าวไปจังไดล่ะ
โอ้ยไปเบิ่งก็งามอยู่ค่ะหน่อยก็เลยว่าพุ่นป้ายบ่อน้ำพระอินทร์โอ้ยเขามาในวัดก็มีแต่สิ้นคิดสิ้นคิด ว่าเจ้าของก็ขึ้นในใจว่าคือสิสิ้นคิดอีหลีคันบ่สิ้นคิดบ่อยู่ในป่าดอก
หลวงตาก็มาอยู่เลิก
อยู่เลย
ตะกี้เห็นเป็นวัดสอกหลีกตัว
บ่ครับ
แม่นหลวงตามาอยู่ผู้เดียว
แสดงว่าตะกี้ก็เป็นป้าไปยังสีเลยครับ
บ่เป็นไอ้
นั่งอยู่กับหลวงตา
ผู้ใด
โอ้ยสมเชง
หลวงตาไอ้ส้มไอ้ส้มอยู่กับว่าไอ้ส้มเช้ง
ฮะ
สมเชง
อ๋อเฮ้ยกูเป็น FC มึงนะเว้ยไอ้ชอบ กูก็ กูก็ชอบมึงเลยเว้ยเนี่ย แค่เห็นหน้ามันก็ตลกแล้ว
จ๋า
แสดงว่าหลวงตาก็มาบุกเบิกตั้งแต่อยู่ผู้เดียว
ได้ได้ได้ ไอ้ ได้ได้ได้
หลวงตาเขาก็มาอยู่4 ปี
อืม
แต่ว่ามาอยู่คนเดียวแหละตอนนั้น
สาธุสาธุ
เมื่อก่อนหลวงตาอยู่ห้วยหลวงอยู่ตีนภูเขานั่นล่ะ
ที่อยู่ส่วนเขา
อยู่หัน5 ปีมั้งอยู่นี่ นะ เพิ่งขึ้นมานี่ปีที่
เน็ตไม่มีเน็ต
4 ก็เลยมาเริ่ม หมู่มาเฮ็ดนำเฮ็ดอยู่นำก็เลยห้วย บ่มีหม่องอยู่หม่องเซาก็เลยเฮ็ด
ก็เลยได้เห็นเลย
แม่น
สวัสดีนายก
เออ
เน็ตไม่ค่อยดีเน็ตค้าง
แต่ก็ถือว่าก็เขามาพวกกับโอ้เมสซี่ก็หลายคือกันเลยครับ
มีซี่ 200กว่ามั้ง
ครับ ครับ
หลายค่ะหน่อย
ครับ
ซ้ำโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง
หลาย
แม่นพระ
ตั้งแต่ขี่รถเขามาเมซี่ยางเต็มเลยว่าซั่นแล้วขึ้นในใจว่าคันขี่รถส้นไปตำมวนเอาซั่น
อยู่กับหลวงตาดูแลหลวงตา
เมซี่กับ200กว่า พระ182มั้ง
ป๊าด
อู้หลาย
รวมแล้ว
หลายคัก
ก็เกือบ400
โยม55สิมาคนเดียว
โอ้
อยู่ประจำ
ยคือเลี้ยงได้เนาะค่ะหน่อยเนาะ
มันเขาบอกกินไปกินมัน
แต่ว่าไผมาหลวงตาขันไผมาอันหลวงตากัด
มันไผที่ปฏิเสธกันได้เอา
แม่นบ่ครับ เขาอยากบวชมากสิหลวงตาก็บวชให้เลย
มันไผที่ปฏิเสธกันได้เอามันไม่อยู่บ่คนมาหากันปฏิเสธกัน
จัง บัดติครับ
ไม่บ่ล่ะ
แม่นคันว่าอยากบวชบ่กล้าปฏิเสธแล้วคันว่าคนอยากบวช
แม่นมากกับบ่กล้าปฏิเสธได้หรอวัดก็เป็นวัด ไทเฮาบ่แม่นบ่
ครับ
แม่นอยู่ค่ะ
แน่ มันบ่เป็นวัดของผู้ใดผู้หนึ่งได้แม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ขนาด
ผู้ใดมาก็สิได้ตัววัด
ให้แม่ชีเจนเจน แม่ชีเจนเจน
นี่ไงแม่ชีเจินเจิน
เล่นเดียว เล่นเดียวก็ถามหาหลวงพ่อแม่ชีเจนเจน
เณรเดี่ยวมา ถามหาแม่ชี
โอ้เห็นแต่อยู่ใน TikTok เม่นเดียว เว่าเป็น
ใช่ละหมาหนุ่ยเอานี่ติลูกหลวงนี่บ่ลูกพระชินคิดนี่บ่
มาคนใหญ่แล้วบ่ได้เอามา
นี่ล่ะเนี่ยค่ะ
ลูกจังไดน่ะคือบ่คือพ่อ
บ่คือแล้วเนาะ แต่เน้นมาแล้วไอ้คู่บ่ายยังบ่คือกัน
เออเออ
แม่ชีใจบุญ
เอาพื้นเนาะ แต่เฮาก็อยู่กันแบบพี่แบบน้อง
ครับ
นะ บ่ได้อยู่กันนั่นที่อย่างนี้ นะ
ครับ
แม่นบ่ล่ะ อยู่ไป
ไม่
ผู้ใดแพ้ก็สึกไปแล้ว
แย่อยู่ครับผู้ใดแพ้
แล้วล่ะ
โล่งๆเลยแม่
บุญบ่พอบวชก็คือ
ครับที่ดี
แล้วเราบวชไปบวชมาเพื่อจะ
ช่องดี
ก็รอดเมียก็สึกล่ะ
หลวง
ไม่ว่า
หลวงพ่อเว้าถูกเด้นี่ ถ้าแพ้ก็
ข้างบน
สึกไปแล้ว
แล้วถ้าเป็นเมียก็คือ
มีสองห้อง
แม่น
ตอนนี้ดีทุกจุด
ไปอยู่โดนเมียด่ากับมาบวชไหม
เรียกว่าเป็นของปกตินะครับ
แม่น ว่ายคือบ่เปิดไฟนะเฮ้ยมันเปิดบ่ได้สิ
ข้อยบ่ได้อยากหัวบ่ได้อยากหัวบ่ได้เสียงหัวขวนเรา
แม่นครับ
โอ้ย มันบ่แห้งแล้วมันซุมื้อ
เสียงหัวเราะอาจารย์เราต่างหาก เสียงหัวเราะ
มันก็จังซี่แหละคนเนาะพระเขาคนเฮ็ด
เนียนอยู่ครับไม่ว่า
แม่นบ่ล่ะ
ไม่ว่าของสมมุติ
เป็นที่ที่กันแล้ว
ครับ
เครียดให้ผัวก็มาบวช
เกี่ยวเลย
แม่นบ่ล่ะ
ดีก็พอขึ้นไปไหม
ผัวก็บ่ยอมเอาขึ้นแล้วกลับไปก่อน อันนี้มีอย่างคนเฮาก็อยู่ทำนี่แล้ว
เนียน
มันลังเที่ยวให้จะกันซื่อๆนี่คนฮะใช่บ่ล่ะ
เนียนอยู่ครับ
แม่นว่าไทเฮา มีน้ำจิตน้ำใจ นะ
ครับ
ใช่ครับ
นะ
ไม่รู้เลย
ไปมาหาสู่ว่าพุ่นกินไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าว
ไม่นะ
เนียนอยู่ครับ
ฮะ มันก็น่าอยู่ได้ล่ะ
เนี่ยมันก็พ่ออยู่เลยครับ
อันนี้ไม่แยกกูแยกมึงแยก
ของกูของ
โอ้ยว่าเป็นนักการเมืองเนาะพาเนี่ยนะครับ
แม่นครับของกูของมึง
มันจะมีพรรคนั่นพรรคนี่เนาะ
ว่าคนกูคนมึงพวกกูพวกมึง
เวียน
แล้วครับ
มันก็เห็นนี่แหละตะกี้ว่า
ชื่อชายนะแม่
แต่พ่อแต่แม่เฮามาวัด ไปค้าไปขายกับมานอนวัดนี่ตัว
ครับ
แม่นบ่ล่ะบ่มีรีสอร์ทบ่มีโรงแรมเลยตะกี้
แม่นอยู่ครับไปอยู่แต่วัด
นะ แม่นบ่ล่ะ กัด อัน กับนอน น้ำวัดน้ำว่ากินข้าวที่วัดกินข้าวว่างไปค้าขายอย่างซั่นเด้
แม่นอยู่ครับ
แม่นบ่ล่ะ ผู้มานี่ยังเขาวัดก็ไปตรวจสอบกัน โอ้ยมันคุกเอาเลย
เขาวัด แม่นอยู่ขนาดยังว่าเฮ็ดหยังก็ผิดไปหมด
แม่นอยู่นี่บ่ปิดจังเทื่อได้นี่
บ่แม่นเขาอยากมาเบิ่งกระสอบหลวงพ่อบ่มันหลายบ่
ฮะ
กระสอบ ตรวจสอบนะครับ มาตรวจกระสอบปานบ่
เฮ้ยตรวจสอบกับมาตัว ฮะ
มาตรวจกระสอบปานบ่ครับ
โอ้ย
หรือกระสอบปุ๋ย
เขามาขอเขาขอบารมีขอทานน้ำผู้ซื้อ
ตรวจ
เขามาตรวจกระสอบ
ดอก เขาเห็นหลวงตาเขาเห็นหลวงตาให้ท่าแล้วก็มาหาขอไปสั่นแล้วแนวมันอยากได้
แม่น เอาก็เพิ่งรู้นี่ล่ะ
อืม
คนเฮามันก็จิกลิกจกหลอกจากหูจักผู้อื่น
แม่นอยู่ขาน้อย
เห็นปองแน่บ่ได้ได้หู้แน่ซองรถ
แม่นอยู่
อีหลีเด้
แม่น
ขาดเป็น
เนาะ
ครับ
ขาดเป็นหูแน่ก็ดีกว่าหูแน่
ว่าย่างไปนำทางนี่ย่างไปบักหลายโลเด้บัดถือกินเหม็น เหม็นหยังแท้ที่สิย่างหนีบ่แม่นเด้
เออเดี๋ยวหา
เดี๋ยวหาไปพ้อขี้ตัวขี้ไผนอกก็ยังว่าอยู่
ก็หูอยู่มันเป็นแต่ยังเดี๋ยวหา
น่าจะย่างหนีมันคนน่ะมันเกิดจากสงสัย
ครับ
เกิดจากความคิดนี่แล้ว เนาะ
แม่นอยู่ขาน้อย
นะ จังไหนใจเฮา เกิดมาชาติหนึ่งชาติหนึ่งเนาะ
แม่น
มันก็ซ้ำเป็นพี่เป็นน้องกันเลยเกิดมาร่วมกันแหม
แม่นอยู่ครับเกิดมาได้พบได้พ้อก็ซ้ำพี่ซ้ำน้อง
แม่น โอ้ยบ่ได้ยากกว่านั้นดอกเว้ยคันมันอยู่เป็น นะอันนี้มันเที่ยวว่าด้วยกัน
อยากจะกันได้ดีไม่ตีคนเฮา
โอ้มันไปแห่งดีเนาะหมู่ได้ดีให้หมู่รวยหมดประเทศเนี่ยเขาก็สิเขาแห่งที่ดีตัวเขาจนผู้เดียว
แม่นอยู่ครับ
ฮะ เขาก็สิมาแบ่งเขากินอยู่ตัวเห็นว่ากัน
เขาสิแบ่งอยู่บ่
แม่น
เขาสิแบ่งอยู่บ่หรอกแต่เขาคืออันมาเขาคือมาขออยู่
อะ
เขาสิแบ่งเขาอยู่บ่เขาคือมีเขาคือมาขอเติมอยู่
ขออย่างแหละ ขอก็มีก็ให้
นั่นแหละ พี่ก็ให้แล้ว
แม่น ขอยังกับมีก็ให้ตัวมันสิยากอย่าง ก็สอนคนให้ทานบ่แม่นบ่เจ้าของบ่สิกี่ที่ซะ
โอเค
ไม่สอนแต่ผู้อื่นนะ
จังว่า
ฮะแม่นบ่ล่ะ
เฮ็ดทานอยู่เขาก็มาขอดูเขาก็นั่นล่ะเขาก็เลยว่าเขาก็เลยสิมาขอเรื่อยๆจังหน่อย
ขอก็ขอก็มีก็ให้
ขอก็ ให้คือเก่า
ไอ้คือเก่า ฮะ
สั่งไปได้ก็ให้คือเก่า
คือเก่าว่าดอกเอ้า สิไปเลือกหยังกับสร้างกับหักเนาะ
แม่นอยู่ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เขาบ่ได้เลือกเด้ ถ้ามันสร้างคนล่ะมันมีความสุขก็ให้มันสร้าง เห็นแล้วล่ะ
แม่นอยู่ครับ
มันนั่งสร้างมันก็ทุกข์ได้ล่ะเฮาว่า
แม่นอยู่
ฮักก็ทุกข์ขึ้นฮอดเขา เห็นแล้วล่ะ
แม่นอยู่ขนาด
เพราะฉะนั้นเราก็อยู่จังซี่แหล้วเนาะเนี่ยเนาะ
แม่นอยู่ขาน้อย
มันสิมีหยังเกิดมาจังไรก็ตายถิ่มเนาะ ฮะแม่นบ่
แม่นอยู่ครับ
อ่อนฮอดไทยเทวราชอินตาผู้พุทธมีตาทิพย์ซ่องเห็นนหินหินหรือว่า ได้แล้วล่ะ ฮะ ฮะไว้ตาทิพย์เนาะไม่ได้เห็นกูแนวตัว
ตาทิพย์
ซุ่มตาทิพย์
โบราณเพิ่นว่า มันจะมีอย่างคนเฮา มีแต่ความมีแต่น้ำจิตน้ำใจนี่แล้วเนาะ ผู้มากกับ ขึ้นฮอดกันตัวจังมา
ครับ
สร้างกันบ่อยากไปเห็นหัวหน้ากัน อีนี่เด้อแต่เงื่อนบ่อยากไกลไกลเลยเนี่ย
แม่นคันว่าสร้างกันย่างผ่านก็บ่อยากย่างไกลพุ่นเลย
สร้างเนาะ แม่นยินแต่ซื้อกับบ่แห้งกันเลย นะ ที่เขาพวกเขาสร้างพาสิ้นคิดนี่แล้ว แม่นบ่
แม่นอยู่คันน้อยซุ่มสร้างก็สร้างอยู่หลาย
ไอ้ยินแต่ซื้อว่าซั่นโอ้กินข้าวบ่แซ่บเลย ฮะ แม่นบ่ล่ะ
มันสิบ่แค้นเข้าตายบ่หลวงตาคันว่าอันคันว่ามันสร้างกัน
ว่าก็จะเป็นกูแนวตัว ยามันแล้วเนาะ นะ ไม่ยังล่ะ นะ คนเฮา ก็บ่มีขี่ละอย่างนี้รถสำบายก็อย่างตะกี้ ฮะ
เขาว่าขี่ป่าขี่ดง
ไว้ก็ถือว่าใส่ปุ๋ยต้นไม้อะไรก็ได้ตัว
ครับ
เอาไม้แกล้งดากดีครับ
ไว้แต่ตัวสมัยก่อนเนี่ยมันไข่อยู่ดินั่นเดียว
มันเป็นจังไดคะหน่อย
เอาไม้แกล้งด่างแกล้งแล้วมันย่างไปรถนะ ผลด่างมันก็เลยบ่มี ทุกวันนี้มันน้ำล่างหรือปันง่าไส้พุ่นน่ะ
คือหอดเสียงแม่กันหน่อยคือหอดเสียง
ได้ ทุกมื้อนี่มันโอ้ยมันทำท่าว่าซั่นอนุบาลก็ใส่กางเกงในล่ะ ทางเลย
สมัยเป็นน้อยแต่กี้แฮงฟ้าห้ามเล่นน้ำอยู่ซั่นเนาะ
บ่เลยว่าแล้ว ไม่ใช่อันนึงเนาะอยู่บ้านโคกราม เราเกิดมาก็บ่เคยใส่กางเกงใน ลูกผลไปกรุงเทพซื้อมาให้ บักบางๆใหญ่ๆเห็นไหม
ครับ
แล้วก็ใส่ครั้งแรกเนาะเราไปกลขี่ ขี่แล้วว่าที่ถมบ่เห็นขี่ว่าเราลืมสุเราลืมแก้กางเกงใน เฮ็ดโอดโยดอยู่เนาะ จะได้แก้ชิมโอ้ยจังสิกูก็บ่ใส่หัวมันแล้วเราอ่ะ แนวผู้เฒ่าโบราณบ่เคยใส่เนาะลูกก็บังคับให้ใส่
โอ้ยอยากหัว
อย่าง
ได้บ่ล่ะ
อย่างว่าน้ำขี่บ่เห็น
โบราณตะกี้มันมีหลายอย่างจ้ะตะกี้ไปหาเล่นสาวนี่ก็ไป เฮือนเขาเด้
ครับ
เอิ้นพ่อเขานั่งอยู่อ่ะเอิ้นพ่อลูกสาวนอน นะภาษาจีบแส่จีบสาว
ครับ
เห็นบ่ลงควงลงเตา ผู้สาวเข็นไฟ
ครับ
เป่าแค้นเป่าปีแสดงตะกี้
สัก2 โมงครึ่งนี้
เห็นบ่ คุณพ่อเลยรู้ชักเลย
อืม
มันหาน้ำโทรศัพท์
อยู่ตึกหลวงตาข้างล่าง
แม่นอยู่ครับ
ฮะ เห็นบ่ล่ะ
ก็อยู่ตึกหลวงตานั่นแหละไอ้สร้างใหม่
หาน้ำโทรศัพท์ปัญหาหนาบ่ตรงปกเฮ็ดจังได๋
ที่สร้าง
หาหนาบ่ตรงปกเฮ็ดจังได๋
ไม่เยอะ
ไอ้ยาหัวมันแล้ว มีแต่อันนี้ มี บักนึงนั่นชื่อดัมมี่บักผู้ชาย
อ่า
อีอันนึงนั่นอยู่ชื่อว่าไปฝนต้นหนาวเพิ่นเล่นเฟซ นะบักดัมมี่เนี่ยอยู่นครนายก
อ่า
โอ้ยรูปนี่โอ้ยว่ามันลุงโกสีวันเนาะ อีเนี่ยอีไปฝนต้นหนาวนี่ก็ เอาโอ้โหหุ่นในโปรไฟล์นี่เพิ่นจีบกันบ่เนี่ย เพิ่นเลยนัดมาพอกัน เฮาเนี่ย เฮาเอาโปรไฟล์ลงเพิ่นเอิ้นเฮาลุงนะ บัดมาเบิ่งนั้นเกิดก่อนเฮาตั้ง20 ปี อีไปฝนต้นหนาวว่ามันอายุ20 21นี่เนาะซาใส่ก็60กว่าเนาะ
ไป
โอ้ยมันไปใกล้สิเข้าโลกแล้วตัวนี้วะ
ไป
เอาไปเอามาเอากันไหม แนวนัดพ่อกันยังไงก็บ่ให้เสียเที่ยวว่าซั่น จ้างไฟจ้างต้มกันมันเขาไป
ไปไปพ้นอีเลีย
ก็เลยว่าโอ้คนเฮานี่ก็ได้นะ
ครับ
นี่แหละเพิ่นว่า พระสิเป็นครูเป็นคิงพระเจ้าที่ นะ
ของเขาจอง
จะพาขึ้นหลายนี่แล้ว หัวเราหัวร้อนเบิดนี้
เอามันก็ยังว่าสิ้นคิดแล้ว มันไปคิดมันก็ยากแล้วนะ
กำพอไข่กำพอไข่ออกลูกมันเน่นปัญหาพาขึ้นหลายหัวดกหัวร้อนนี่แล้วเนี่ย
บ่เห็นบอกเขาว่าหลวงพ่อกับแม่ชีเนาะ เพิ่นพากันเลี้ยงไก่พร้อม หลวงพ่อก็ย่างไปผู้มือลุงตา เมื่อนึงไปส่องเบิ่งห้างไก่ ว้ายแม่ชีแม่ขาวว่าซั่น เป็นหยังไก่มันยังบ่ไข่ว่าซั่น มันจะไข่ยังไงไก่บักเหลืองบ่แซ่บกันเทื่อว่าซั่น ซี่ก็เลยว่า หลวงพ่อก็เลยพากันสิกไปเลี้ยงไก่อยู่หน้าซะ
โลมีผู้เฝ้าวัดก็
วัดก็เลยห่างพากันเลี้ยงไก่นี่แหละ
ไก่บอกเจอคนบ่เสื้อ
ไก่บักเหลืองบ่เส้นกันเทื่อ
ไก่บ่เสื้อ
แม่กับแม่ซีไก่ขาวมันยังบ่ไข่อยู่ มันจะไข่ยังไงไก่บักเหลืองบ่เส้นกันเทื่อ
ก็
มันเกิดตัวตำนานมา
พี่น้องมันก็เป็นความบ่ถือกันอีหลีตัว
จังว่าจะพากันใส่อารมณ์นะ บ่เป็นเขาบอกเรื่องหลวงพ่อกันนิดหน่อยเนาะ
ครับ
ที่แค่นิดหน่อยอยู่บ่เศร้าเด้
เรียนอยู่ค่ะหน่อย
บ่เห็นบ่อัน หลวงพ่อ ขี่โมโหน่ะ อยู่กับเณรเขาบ่เอาบักโม่มาถวาย เณรบ่ประเคนจักเทื่อ เขาบ่พาซ้ำเด้
ติดต้องให้อู
พอโยมลงเฮือนลงกุฏิเบิด
ไป
ลงศาลาไปหมด สู้ให้เณรมึงไม่ยังจังบ่เคน
แล้วที่อยู่ข้างล่าง
ผมเคนบ่เป็นครับ
คือพรุ่งนี้ก็มาเลย
เคนจังไดหลวงพ่อจับบักโม่ใส่หัวเณรพวกนี้เคนแบบนี้ว่าซั่น เมื่อหลังมาว่า แม่ว่าก็บ่ได้บักโม่ได้มือหลังอะไรใช่นั่นก็
บัก
แย่งกับจื้อเอาซะแล้ว ว้ายจะเลือกกู้ภัยแล้วหลวงพ่อ เขาได้บักทุเรียนหมดแล้ว
ดอกก็ได้คล้องดอกก็ได้คล้องน้ำเนาะ
สลบหมดแล้วหลวงพ่อวัน จะไปหาเห็ดเดียว
เคนนี่หน่อยบอกได้หน่อยบ่เป็นบอกได้หน่อยเคนในหัวมันก็เคน
เขียนให้นี่
แม่ทุ่มใส่หัวมันมีตัว
แม่ซี่
มีขั้วมีขั้ว
แม่ซี่ก็เฮ็ดกันเอาเองจังซี่
แม่น อ่ะ จำไม่ขั้วเฮ็ด มาถวายกันพระก็ไปบิณฑบาตเพราะเป็นวัดซื่อ
ครับ
เพราะว่าได้ขอวัด
ไปบินได้ไปบินตามหมู่บ้านจังซี่
แม่นอยู่ขนาด
ไปบินช่องเม็กพุ่นแหละ
โอ้ไปพุ่นหมดเลยบ่ครับ
โอ้ย
แม่น
ไกลบ่ขน่อยทางนี้
8 กิโล
โอ้
ก็จากนี้ออกไปปากซอยแถวประมาณก็7 โล
เห็นแต่อันนั้นเห็นแต่อันนั้นเขาเปิดให้เบิ่งในโทรศัพท์โอ้ยจังแม่นข่อยว่าแม่นมดสุ่ม
แม่นแม่นมันหลายเด้
มายุ่มมายั่วอยู่
หลวงตาก็ออกไปหมดเลยบ่ครับ
ออกไปหมดเลย บินแถวเดียวกันเลย
ครับ
เกือบ200
แล้วแต่ใครสิใส่องค์ได้ก็
ส่วนมากทั้งหลังจะสบาย
ครับ
กระติบซ้ำนี่ใช้เท่าที่ปูมือนี่หมดเลย
เอาแต่ถ้าหนาเอาแต่ถ้าหนาก็หมดแล้วค่ะน้อย
แม่น เพราะฉะนั้นไปนั่งอยู่ข้างหลังน่ะสบายย่างข้างหลังบ่
เป็นว่า
ได้หนักน้ำหมู
ย่างซื่อๆอุ้มแต่บาตร
โอ้ดีตัวมันจังบ่ได้ล้าง
แม่น
มันจังบ่ได้ล้างบาปดีตัว
มากับฉันในบาทที่เขา
แม่นอยู่กัน
อยู่นี่ก็ได้พ่อไม่ซี่ก็เฮ็ดกับเขาไว้ ฉันน้ำกัน
ครับ
ไม่ซี่ก็พากับฉัน ร่วมกันฉัน
ก็นั่งเป็นแถวสันในศาลา
อยู่ที่ศาลา แม่น ก็พอได้กินนี่ละพอได้อิ่มนี่ละ
ครับ
อ่ะ
ว่าก็ได้บารมีหลวงตาล่ะจังอยู่ปานนี้
ก็น้ำกันนั่นละอยู่นำกัน
แม่นอยู่กัน
บ่มีหลวงตาก็บ่มีบ่อน้ำพระอินทร์แล้วบ่สิมาปานนี้
แม่นว่าล่ะ มันก็ธรรมดาแล้วมันก็อยู่น้ำกันเนาะมันจะอาศัยน้ำกันตัว
ผู้ลางคนอยู่ในป่าในดงพระเขาก็บ่หลายปานนี้เลยแต่มีหลวงตานี่ล่ะ
แปลกอยู่ได้ไปอยู่ไสกับหมู่ไปนำ
เออ
นั่นติขาน้อย
แปลกเออเนาะในพระวัดป่ามีวัดเพิ่นนี่แหละพระหลาย
ไปอยู่พุ่นก็คือกันบักหลาย
นั่นติขาน้อย
โมไม่ได้ไปให้ไปอยู่นะว่าจะตาย
ว่า อยู่นี่บ่ท้องหยังจักเทื่อเด้
เพิ่นว่า
ก็คือหลวงตาก็บ่ได้บ่พระก็บ่ได้รับกิจบ่ได้หยัง
บ่อยู่นี่บ่ตะกี้หลวงตาบ่รับห้องนิมนต์เลย บ่รับเลย อยู่นี่บ่มีกฐินบ่มีผ้าป่าเด้บ่ได้จัดงาน
ก็น้อย
แต่เอาแต่ว่าไผมาบวชปฏิบัติได้ก็อยู่ปฏิบัติบ่ได้ก็แล้ว
แม่นก็ท่องเอากับสิท่องแต่พวกได้ปฏิโมกข์ไว้ก็มีอยู่ เพราะหมู่ได้อาศัยหลายองค์อยู่ดอก
คนสิพากันไปศาลาใหญ่นั่น
แม่น
ใช้กุฏิครูบาคืออยู่ไส
พูนเข้าไปพุ่น
ก็ไปในป่าพุ่นน่ะ
แม่น
โอ้ยบ่กล้าไปอีกดอกย้านงูย้านเงี้ยว
มีถนนไปนะ งูหลายอยู่ดิ นะ
ฝนตกสิก็สิบ่อึดแล้ว
แม่น ลางเทื่อก็บ่เหยียบมันก็บ่เป็นหยังกันเหยียบมันก็
จังซี่สิงูหลายขนาดสิพระที่วัดเขาสิบ่เฮ็ดต้มปีกินเบิดติกันหน่อย
บ่เป็นงูพิษ
ติกันหน่อย
มีแต่งูเห่า
โอ้ยอย่าว่างูพิษขนาดกินขาดเขาก็ยังกินอยู่เลยกันหน่อย
อยู่นี่คืออยู่บ่กินที่พระ
เขาบ่กินดอกลูกเขาจะไปกินงูกี่ขี้ขาด
เนี่ยมื้อแลงบ่แม่นใส่เบ็ดอยู่เขื่อนบ่เนาะกันหน่อย
ข้างหลังมันเป็นข้างหลัง
ยังว่าบ่อยากอยู่ใกล้น้ำจอดหลวงตาเป็นคนมักใส่เบ็ด ว่าสิหาเนี่ยเขียด
พอดีแล้วเนาะยามมื้อแลงจังซี่ก็พากันคนแมงกินูนแล้วบัดนี้
อยู่นี่เป็นพระขี้คร้าน อยู่แต่กุฏิ นะปกติเนี่ยถ้าบ่ได้อันนั้นเนาะซ้ำบ่มีพระพุ่นเด้ ว่า เอาก็เลยว่ากูนี่บ้า100 กว่าเปอร์เซ็นต์ โอ้แสดงว่าเป็นลูกพี่แม่นว่ะ มันก็เลยนับถือได้ว่ะ กูบ้าบ่มึงว่าซั่นน่ะมันก็อยู่กุฏิหลังนั่นล่ะ ยามเลยมันสูนเนาะพระล่างบาตรอยู่ อย่ามาใส่กูดิบ่แม่นวัดพ่อกูดิ บาดนี้พอกินข้าวแล้วมันก็ใจดี มันก็คิดว่า มันเว้าผิด มันก็เลยสิแต่งดอกไม้มาขอขมาหลวงพ่อ อยู่กุฏินี่แหละ กราบปุ๊บปุ๊บลงถือจาน มึงมาอย่างไรเรื่องใช่ มื้อเช้าเนี่ย ผมใส่อารมณ์เกินไป ผมก็เลยเว้าผิด ผมอยากมาขอขมาหลวงพ่อ มึงว่าว่าจังได บ่แม่นวัดพ่อของกูได้นี่ว่าซั่นเอ้า มึงก็เว้าถือกับบ่แม่นวัดพ่อมึงอีหลีว่าซั่นเออแม่นแน่นอนมันก็เลยถือจานกลับไป
ก็เลยกลับซะ
แม่น
เลยบ่ได้ขอเขา
แม่นมึงเว้าถือกันละนี่บ่แม่นวัดพ่อมึงอีหลีล่ะ โอ้แม่นแม่นแม่นมันวะแนวบ้าเนาะ
เก่งแต่ดอกว่าจะน่ะ
บ่
โอ้มึงกันน่ะไปหาเราคนนั้น
อยากให้ไม่ได้เพื่ออยากให้หลวงตาอยากให้หลวงตาถวายผลไม้ป่า
ว่าแต่เฮาว่าแต่ว่าไปให้หลวงตาป่วยว่าแต่ว่า
มันอยากให้หลวงตาเอาผลไม้ป่าซับหัวมันน่ะ
หลวงตา บ่เป็นเด้ให้บ่เป็นเด้
หลวงตาเราก็หาหลวงตาเราก็เสียงดังซื่อ
ความเมาเล่ากูบ่อยากหัวข่อยอยากหัวแต่เสียงหัวเล่า
ๆนะ
ข่อยจะวันตั้งแต่หลวงตาอันนี้บ่ฮู้จักคนประสดตีว่าซั่นเนาะแค่แรกก็คือจังซี่คนบ่ฟังไปฟังมาจักว่าคนหัววันนี้
เขาประชดส่ง
หัวมันว่าไปถึงบัด
เขาประชดส่ง
มันจะฟ้องกับว่าจังซี่นะ
หลวงตาถามเลย
อ๋อเขาโมโหเลยว่าเขาประชด
ก็หน่อยก็ว่ายังก็หน่อยก็คือว่าเป็นจังซี่เนาะ
บ่ได้ที่จริงเขาสิถวายหลวงตานั่น35 ล้าน หลวงตาบ่รับ
เขาถวายมาหยัง
ถวายให้ซื่อ
หลวงตาบอกตอนนั้นหลวงตาบอกตอนนั้นแล้วว่าหลวงตาบอกว่าสูบบ่เบิด <laughs> แม่นหลวงตาบอกว่าสูบบ่เบิด
บัดนี้เขาก็เลยกลับเมือบ้าน เพราะมีคนเว้าเรื่องยาสูบหลายๆ เขาก็เลยถวาย เพราะมันเขาก็ชนทีเขาถวาย เพราะว่าเขาก็ฮู้อยู่ เจ้าเดิมนี่แหละ หลวงตาบ่รับเลยบ่ ก็อยู่แบบ
มันเป็นแต่อย่างหัว แบบมาหาพระจินกินหัวแต่ก็หัวแล้ว
นั่น
มึงว่าแต่ละหัว
ว่าอย่างนี้กันแล้วว่าจะพื้นหมู่เนี่ย
มาหาหลวงตาบอกแต่พื้นเจ้าของ
แม่น แต่ว่า
จังบ่ผิดไผอาจารย์แล้วว่า
บักแท็กเกอร์ บักเล่นแท็กเกอร์
ครับ
โอ้ มันบ่ดี
ครับ อันนี้ เพิ่นมาถามอีหยังนี่ล่ะครับ เพิ่นว่าเพิ่นมาถาม เฮาไปบ่ถืก เฮาบ่ได้ปฏิบัติ เฮาอ่านหนังสือเอา เพิ่นมาหาก็เลยตอบเพิ่น
บักเณรแท็กเกอร์บ่ธรรมดา หลวงตาว่า มันก็ มันดังได้บัดนี้คันหลวงตาบอก
ครับ
ดัง
เพราะว่าพ่อเพิ่นก็สิเข้าไปเพลผู้นี้นะ เข้าไปเพลผู้นี้ พ่อก็สิไปฉันเพลแล้วเพิ่นก็สินั่งถามมื้อนี้เฮ็ดหยังแหน่ เป็นจั่งใดแหน่ สินะ
หมอนี่ดัง
สมกับพ่อเพิ่นเป็นอาจารย์เก่าอยู่ครับ พ่อเพิ่นกับเจ้าอาวาสองค์นี้ล่ะ มันก็เป็นผู้สร้างผู้สมสร้างวัดป่า วัดป่าเวฬุวันมานำกัน
บ้านแถวอุทุมพร
บ้านแขเฮานี่ล่ะ
บ้านแขอุทุมพร
ครับ
อุทุมพร
ยังเคยได้ยินแต่ชื่อแบบๆ อยู่เลย แต่ว่าบ่ได้สนใจ
วัดเวฬุวันบ้านแข
โอ้ ดังๆ ต่อไปกับเณรเดียวจะไปเป็นไผ
โอ้ยจ้า ขน้อยเอาส่ำนี้ก็พอ
แต่ว่าหมอนั่นเป็นอย่างหนึ่งเด้
แม่น
โอ้ แบบหนึ่งเด้
แต่ว่านี่สิเห็นเพิ่นเฉพาะหนึ่งเวลาเพิ่นลงมาส่ง
สส ยังก็
สส ตั้น
ตั้นจิตพัฒน์ครับ
เออ จิตพัฒน์ โอ้
แวะมาหาแฟนบุรีรัมย์เลย
ว่าสิว่ามาจำเหมือนกันหน่อยเนี่ย คือว่าจังซี่เด้ โอ้ กูอยากเขายามมื้อแลง
มันจะได้จำเงินแค่วันแนวเดียว
ผมนี่เรียนวินัยมาแล้ว เขายาคูมันมา
แม่นแล้วมันใส่บอกข้าว มันก็เป็นข้าวยาคู
บ่แม่นข้าวเณรแม่นบ่ครับ บ่แม่นข้าวเณรเนาะ ข้าวยาคู
หยังดอกมันว่า
ข้าวยาคู
เขาบ่กินมันก็บ่กล้ากินมาแล้ว เขาก็เลยกินน้ำมันเลย
เอาขน้อยให้หลวงตาพักผ่อนก่อนเด้อ ขน้อย ให้หลวงตา ให้หลวงตา มีโอกาสหน้าขน้อยสิได้มาอีก โอ้ย ขน้อยดีใจ